จริงๆนะครับ เพราะว่าอยากทำอะไรที่ไม่เคยทำซึ่งเป็นประสบการณ์ใหม่จริงๆ
ครับ
เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็น
อืม
นะครับ ทุกอย่างไม่ได้สวยหรูเลยนะฮะ พอเข้าไปเนี่ยจะได้เห็นทั้ง <coughs> เอ่อน้องน้องๆที่สุขภาพดีอยู่แล้วก็มี
อืมครับ
ที่ไม่ดีเลยก็มีเดินไม่ได้กินไม่ไหวอ้าปากไม่ขึ้น
โอ
หรือ้ วิ่งวนไปวนมาน่าสงสารมากก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยเออน่าสงสารมากๆแล้วถือว่าคุ้มค่าจริงๆที่วันนี้มาทำบุญนะครับ
อืมครับอยากให้น้องอ๊อฟเนี่ยเอ่อเชิญชวนทุกๆคนนะครับผมที่ยังไม่เคยมาที่นี่หรือว่ามาอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมให้มาเรื่อยๆกันต่อนะครับผม
ก็ที่นี่นะครับมูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการนะครับ ก็จะเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เช้าจนถึงห้าโมงเย็นเลย ก็ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะครับที่อยากจะมาร่วมกันทำบุญ จริงแล้วเนี่ยทำบุญนะครับได้ทั้งทั้งทุกอย่างเลย จะเป็นทั้งอาหารนะครับ การกินก็ได้หรือว่าจะเป็นเป็นแบบปัจจัยก็ได้มาช่วยกันนะครับ
ครับ
ก็ใครที่อยากมาก็มาได้ตามนี้เลยนะครับ ทุกวันเลยนะครับ ยินดีต้อนรับมากๆครับ
โอ้โห
ครับ
นี่ขอโทษทีนะฮะข้างๆคุณนี่เป็นยังไงบ้างครับของเขิงเนี่ยเตะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยแล้วก็วันนี้แฟนคลับทุกคนเป็นไงบ้างฮะ
อ่า เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงครับอิ่มบุญมีความสุข
อ่า
ครับนี่ขนของมากันเยอะมากเลยอ่ะอันนี้คือ
อันนี้เป็นเป็นของที่ระลึกจากวันเกิดออฟครั้งนี้ ซึ่งทุกปีจะแจกทุกคนอยู่แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอนี่คืออะไรอ่ะคุณ
จริง นี่มีมีเดี๋ยว
มันคือเดี๋ยวก่อนมันคือแคปซูลยาอะไรครับคุณ
มันมันเป็นแคปซูลวิตามินจริงๆข้างในมันก็สามารถใช้งานได้
เฮ้ย
จะบอกเลยไหมจะบอกเลยไหม
เฮ้ยคืออะไรเออบอกบอกจริงเหรอ
ต้องไปดูเองดีกว่านะครับ มันใช้งานได้ดีมาก
ไอ้ขอดู
เปิดดูเลยก็ได้ครับ
อ่ะเปิดดูเปิดดูเพราะอยากรู้จริงคืออะไรเนี่ยแล้วปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยน้องอ๊อฟบอกเลยมา
เอาอันที่ไม่ได้ ปีนี้เหรอครับ
แทงหวยล้อเล่น
ปีนี้เหรอครับ เออโต๊ดแล้วกันนะสองเก้าเก้าสองอ่ะโอเค
อันนี้คือนั่นคือ
นี่มีตราสัญลักษณ์ของของ Happy Birthday ปีนี้ด้วยนะฮะ เด็ดพี่สืบพยาค่ะ ครับ ข้างในจะใช้งานแบบนี้ปึ๊บครับ แล้วก็จะใช้งานแบบดาบ Excalibur
เฮ้ยขอปากกา
อยากจะเก็บก็ตืด
เสียบเข้าไป
นะครับผม แล้วก็เอามาดมได้
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่มี
นะ ไม่ได้นะครับไม่มี
สรุปแล้วเป็นปากกา
เป็นปากกาครับ
สองด้าม
อ่า อันนี้อ๊อฟมอบให้กับพี่แบงค์ก่อนเลย
เฮ้
ขอบคุณมากที่วันนี้มาทำบุญร่วมกัน
ยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยไงจุกมากผมได้บุญด้วยได้ของด้วย
นะคร บ แล้วก็ให้เอ่อให้พี่ช่างภาพนะครับ
เออ
อ่า
พี่แบงค์พี่แบงค์ขออ่าไอ้นี่อ่าให้พี่อ๊อฟพูดถึงขอบคุณแฟนคลับอะค่ะ
ว่า อ๋อโอเคได้ได้
เข้าพี่แบงค์นะ
อายัง
ห้าสี่สามสอง
อ่ะตอนนี้อ๊อฟอยากจะให้อ๊อฟขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับผมที่มาร่วมเขาเรียกว่าทำบุญวันเกิดกับเราทุกๆปีแล้วปีนี้ก็มาอีกเช่นเคยนะครับ
ครับครับก็ เอ่อไม่ไม่ได้สัมภาษณ์แยกหรอกครับ ขอบคุณต่อหน้างี้เขินแย่เลยอ่ะ
เออจริงเหรออย่ามาขอบคุณไปเลย
ครับก็ขอบคุณแฟนเพลงแฟนละครแฟนทุกๆคนนะครับที่ทั้งอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็อยู่ที่ในจอทีวีด้วย
เดี๋ยวขอคัดแป๊บนึง ขอให้พี่อ๊อฟขอบคุณเป็นแบบลิเกนิดนึง
โอ้โห
ถอด character มาจากความน่ารัก
อ๋อเสียงเนี่ยเหรอ
เด็ดพี่
นิดนึง อ่ะ พี่แบงค์ขอเข้าใหม่
โอเคได้ครับ
ห้าสี่สามสอง
อ่ะตอนนี้นะครับผมอยากให้น้องอ๊อฟขอบคุณนะครับพี่น้องแฟนคลับทุกคนนะครับผมที่พวกเขาเนี่ยได้มาร่วมทำบุญกับน้องอ๊อฟในทุกๆปีได้ยินมาว่าตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้เลยนะที่รู้จักกันใช่ไหมฮะอ่ะขอบคุณเขาหน่อย
ใช่ ใช่พะยะค่ะตั้งแต่ปีสี่แปดเป็นต้นมาเหล่ามิตรรักแฟนเพลงของเด็ดพี่ก็ไม่เคยได้อยู่บ้านเฉยๆอยู่ใยเลยทีเดียว
มีอะไรด้วย เออเออ
นะคะทุกๆวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม อันนี้ลิเกหรือตุ๊ด
ลิเกเหอะ
ลิเกใช่ไหมโอเคนะครับก็วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ
ครับ โอ้โห
แหมงามเหลือเกิน
งามมากนี่ยังอินอยู่ในบทบาทอยู่นะเออแต่พูดถึงผลงานเรื่องต่อไปอะไรเป็นไงบ้าง
เรื่องเรื่องต่อไปเหรอรอรอดูกันอีกทีแล้วกัน
เออรอดูรอดู
ครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ต้องกราบขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับไม่ได้มากันแต่ตัวด้วยมีทั้งทั้งปัจจัยมาให้แล้วมีทั้งอาหารมาให้นะสังเกตบางคนกล้ามโตมาเลยนะครับเพราะแบกมาแบกมา ยกเองไม่ขึ้นเลยเห็นไหมครับก็ขอให้ทุกๆปีเราได้มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันแบบนี้อีกแล้วกัน เราบุญในโลกนี้มีอยู่หลายรูปแบบมากนะครับทั้งคนที่เอ่อทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนพิการทั้งเด็กกำพร้าวันนี้เราได้มีโอกาสมามาทำบุญกับสัตว์พิการกันบ้างกำพร้าบ้างก็ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็เด็กพี่ก็ขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยสาธ
ครับ อาเจุริญพรญาติโยม
เต็งเต็ง
สวยงามจริงๆตั้งจิตบทแต่ว่าคุณตอนนี้นะครับอยากจะให้มีเอ่อเป็นตัวแทนแฟนคลับแล้วกันนะฮะได้มาอวยพรน้องอ๊อฟครั้งนี้ดีกว่าอ่ะใครฮะเราจะเลือกจากไหนฮะ
ดูจากอาวุโสเลยฮะ
จากอายุ อายุใช่ไหมอาเชิญคุณป้า
ใครอายุ
พอดีว่าเขาไม่มี
ใครอาวุโสสุดยืนขึ้น
มาผมขออนุญาตเรียกคุณป้ามาที่นี่อ่ะ
คุณป้าเตรียมเอาเดตตอลมาอาบน้ำร่วมกัน
อ่ะให้ป้ากุ้งนะครับเป็นตัวแทนแล้วกันนะฮะที่จะอวยพรให้กับน้องอ๊อฟนะครับหลังจากที่ได้รู้จักน้องอ๊อฟมาตั้งปีแรกปีนี้อะไรเป็นยังไงบ้างอ่ะเชิญป้าถือเลยฮะถือฮะ
ก็เป็นตัวแทนแฟนคลับนะคะ ตามน้องอ๊อฟมาสิบปี ปีนี้ปีที่สิบก็น้องอ๊อฟก็ยังเหมือนปีแรกเลยยังน่ารักเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
เปลี่ยนเป็นกอดได้ไหม
กอดเลย
กอดหมา
กอดเลยกอดเลยกอด กอดเลยเร็วๆก่อน
อย่าอย่าได้ส่งคิว
ผู้หญิงวัยทองเป็นอย่างนี้ทุกคน
ก็ขอเป็นตัวแทนนะคะ ขออวยพรให้น้องอ๊อฟประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกอย่างนะคะ ปีนี้ก็ปีที่สิบแล้วก็สมยอมมาเถอะนะ ก็
เก็บเก็บมานานเก็บมานาน
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ดีใจที่ได้ทำบุญ นะคะ
ครับ
ครับ น่ารักมากนะครับทุกคนครับอ่ะวันนี้ผมเชื่อว่านะครับผมทุกคนก็อยู่ในบรรยากาศแห่งความสุขนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวปีหน้ามาดูนะครับว่าน้องอ๊อฟจะไปทำบุญที่ไหนยังไงกันบ้างหรือว่าถ้าแฟนคลับที่บ้านอยากจะให้อ๊อฟไปทำบุญที่ไหนก็บอกมาได้ เออเผื่อเราจะได้ไปดูว่าเอ๊ะปีนี้เรายังไม่เคยไปนะ
อาซากุสะ
เดี๋ยวก่อนอันนั้นเที่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวของงบของงบรายการได้
ทำบุญไหว้พระเสริมดวงกับอ๊อฟ
อ่า พี อาร์ ก็อยู่ลองถาม พี อาร์ ดูดีไหม
เอา เอา
อ๋อหลบอยู่หลังประตูเลย
เออ เอาโอเควันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับอ๊อฟขอบคุณครับทุกคนครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เย้ ถ่ายผมด้วยนะ
แก ที่ระลึกที่ระลึก